ที่นี่คือเขาวงพระจันทร์ นะเนี่ยเขาวงพระจันทร์ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะเดินขึ้นมากันอย่างนี้ นี่ถ่ายจากในวัดด้านบน จากในวัดด้านบน
เดี๋ยวเสียงมาก เอา
นี่ เขาวงพระจันทร์ ลพบุรี 3,790 ขั้น
ถึงแล้ว นี่
Victory ครับ Victory
เห็นไหม
นี่คือหลักฐาน เขาวงพระจันทร์ด้านบนนะด้านบนเขา มีรูปเทพพนม
นี่ต้องเอานี่ไป
มีตัวอักษรจีนคาดว่าคนจีนจะมาช่วยอุปถัมภ์น่าจะเป็นชาวสิงคโปร์ นี่ป้ายวัดเดิม ก็คือ เขานางพระจันทร์เพ็ญนี่ มีที่ตีกลอง มาถึงที่นี้ควรตีกลองตีระฆังตีฆ้อง มีครบหมดให้ตีนี่ตรงนี้คือต้นโพ โพนี้สีเหลืองทอง เป็นโพที่ โพพันตรัสรู้เลย ลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเทวดา ชั้นผู้ใหญ่อยู่พวกเทพที่เป็นพระเขาอยู่กัน เดี๋ยวจะเดินสำรวจ มาถึงที่นี่แล้วก็ควรจะมีเวลาเที่ยวประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อสำรวจ
หญิงหญิง หญิงไข่หมู อยู่ข้างพระ
ดูหัวหน้า เนี่ย
ก้าวลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่ แอคภาพ
หญิงหญิงเร็ว
แอค
นี่สหายธรรม
หญิงหญิงหญิงเดี๋ยวผมได้ไป
อ้าวเรามาลาพุทธภูมิข้อสาวพุทธภูมินะ
เป็นหลักฐานนะ
นี่ สาธุ
แต่ไอแอนที่พระอาจารย์ให้อธิษฐาน
นี่
หนึ่ง
นะนึกไม่ออก
สองมองกล้อง
จ้า นี่
ผมมั่งนี่ผมมั่งหญิงมา
นี่
เอามุมเดียวกันเลยไหม
มานี่มันยิงใกล้ๆชี
เห็นพญานาคเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยพี่ปุ้ม
ตามไหมบ่เลยไง
ไม่ต่ำไม่ต่ำหนึ่งสองสาม มุมนี้มุมนี้มุมนี้เอามุมนี้มุมนี้
เอามา
มุมนี้มุมนี้พี่ปุ้มมานั่งเลยแหละมุมนี้แหละแต่เปลี่ยนกล้องมุมเฉย ปาบ ปาบ นี่
ไปแล้วขอบคุณพระอาจารย์นะ